ก้อยปลาพี่น้อง ก้อยปลามื้อนี้ เดี๋ยวไปใส่มดแดงให้หน่อย ของแท้ ย่าง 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 ต้มก็ได้เนาะ เฮาย่าง เฮาจี่ เอ้า ใส่มดแดง ใส่มดแดง ว้าย มดแดง
บ่หลาย บ่หลาย
บ่หลายก็หลายเติบอยู่ วิถีอีสานครับ ก้อยปลา ก้อยปลา ซิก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  ใส่อีกจักฮัง
ใส่พุ้นแล้วฮังใหญ่เลย ขนาดฮังใหญ่สุดยอดเลยนี่มัน
ฮังใหญ่อยู่
มันสูงดีพุ้นน่ะ ฮังมดแดงอยู่เทิงๆ นะ โอ้ย สองฮังอ่อนต้นอ่อนต้นนี่มันเทิงกว่ามันแง้ว
ถึงบ่
โอ้ ขนาดฮังนี่มันใช่มาเอา เอา ใครหาไข่เอา
โอ้ ไต่ออก ไต่ออก
โอ้ย
กัดเจ็บแท้
เอาหมอมาใส่ หมอมาใส่
ไอ้เบ้ ไอ้ก้อยหมอไหม
หมอมาเคาะเลย
โอ้โห
เคาะ เคาะลงมา เคาะลงมา
เคาะยังไง
เดี๋ยว เคาะ
จก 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 เออ เออ
เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวไม่นี่
เอามาอีกแค่
เฮ้ย การกินยิ่งใหญ่ครับ ลำบากแสนยากเข็ญ เออ
โอ้ย
เบื้องหลังการถ่ายทำ โอ้ ไข่กับพ่อไข่ เออ
โอ้ย พ่อคนที่บาทนี่
โอ้ อุ้ย มีไข่ด้วย
เออ
โอ้ ไม่มี
มีอยู่ไข่หน่อยนึง
มันกำลังไข่
เอ้ย
พอไหม รอให้มันกัดซะก่อนบ่
แม่น
ของแท้ ของแท้พี่น้อง นี่คือการก้อยแบบวิถีอีสานครับ ก้อยปลามดแดงมันสิกัด กัด กัด แล้วมันก็สิเหี่ยวใส่ มันเฮ็ดปฏิกิริยา ปล่อยน้ำ ปล่อยเหี่ยวออก กัดเนื้อปลาขาวผุไม่ย่อย นี่ครับ อันเนี้ย แนวไปกินกับก้อยปลานี่ ยอดบักม่วงหิมพานต์ นี่ เข้ากันดีคักนี่ คัก ยอดมะม่วงหิมพานต์นี่ กินกับก้อยปลา สดๆ ก้อยเรียบร้อย บาดนี้ก้อยปลาเรียบร้อยนี่ ผักกินกับยอดมะม่วงหิมพานต์ มาเด้อ ที่เด็ด ครับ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  แซ่บๆ เอา ส้มเนื้อก็มีป่ะนี่ นี่ส้มซี้น ส้มซี้นของแท้ เอา เดี๋ยวตัวนี้แบ่งไปขั่วก่อน